ครับสวัสดีทุกท่าน สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ แท็กซี่ไทยออนทัวร์นะครับ สวัสดีกันตอนดึกนะครับ ดึกนะ <laughs> นะครับ วันนี้นะครับออกมาดึกนะครับ ตอนคุยกับท่านนี่ก็คือตี 3:30นะครับตี 3:30นะครับ มีความรู้สึกว่าวันนี้นะครับอยากดื่มนะครับ อยากดื่มเพราะว่าเดือนหนึ่งเนี่ยเดือนละครั้งนะครับแท็กซี่ไทยจะดื่มครั้งสองครั้งนี่แหละนะครับแต่วันนี้จะดื่มเนี่ยจริงๆนี่ว่าจะหยุด พอจะหยุดเห็น FC หลายท่านนะครับสอบถามมา อยากให้ผมเนี่ย ทำคลิป เกี่ยวกับ รับส่งผู้โดยสารให้ดูหน่อยเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปแบบนี้มาหลายเดือนแล้วอยากดูบรรยากาศว่างั้นเถอะ อยากดูบรรยากาศผู้โดยสารขึ้นลงนะครับอ่ะ ในขณะที่คุยกับท่านเนี่ยผมเปิดแอป line man ด้วยนะเปิดแอปด้วยนะครับรองานด้วยนะครับ ถามว่าดึกๆมีงานไหมงานก็เยอะนะครับส่วนมากจะเป็นคนเมาสัก80นะครับร้านผับร้านเหล้านะครับ อีก 20% ก็จะเป็นแม่ค้าตลาดหรือว่าไปซื้อของผู้โดยสารปกติถ้าตี 4ตี 5ก็จะเป็นผู้โดยสารสนามบินนะครับ ผมอยู่แถว ถนนนครอินทร์นะครับออกมาจากบ้านเมื่อกี้ยังไม่ได้สักเที่ยวเลยนะท่านนะ ก็มีความรู้สึกว่า ถ้า เอาง่ายๆนะครับผมจะเอาเกผมวัดนะ ผมออกมาตี 3:30นะครับผมจะเข้าบ้านไวเพราะว่าที่จริงถ้าหยุดแล้วก็ไม่ได้อะไรนะครับ ก็คือเมื่อวานนี่นอนตั้งแต่ 2 ทุ่มแล้วมันนอนไม่หลับนะครับฉะนั้นแล้วนี่หนึ่งต้องมาหาค่าเครื่องดื่ม มาหาค่าแก๊สไว้เมื่อวานก็ไม่ได้เติม แล้วก็มาหาค่ากับแกล้มนะครับดีกว่าจะไปใช้เงินเก่านะครับ ฉะนั้นแล้วเอารถมาตี 3:30เนี่ยผมจะเข้าบ้านไปสักประมาณสัก 10 โมงไม่เกิน 11 โมงนะครับ เรามาดูกันนะครับ ผมเนี่ยอาจจะได้ถ่ายเอาผู้โดยสารนิดๆหน่อยๆนะครับหรือว่าผู้โดยสารบางเจ้านะครับเพราะว่าทุกวันนี้ก็พรบคอมมันเข้ามานะครับบางทีนี่วิดีโอเราไปลงไปเนี่ย ไปเจอเคสผู้โดยสารอะไรต่างๆเนี่ย ผมจะโดนเหลืองนะครับคลิปมันจะโดนเหลืองแล้วก็เป็นในลักษณะละเมิดลิขสิทธิ์นะครับบางคนขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องดูเขาด้วยว่าเราจะถ่ายไหมฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมจะเอาช่วงจังหวะผู้โดยสารขึ้นแล้วก็ส่งผู้โดยสารเสร็จแล้วก็ ช่วง เข้าบ้านแล้วมาเฉลี่ยค่าแก๊ส แล้วก็รับงาน line man นี้ได้กี่เที่ยวรับดีไหมยังไงนะครับผมจะเอาแอปมาช่วยด้วยนะครับก็คือวันนี้แหละจะมาหาค่าเครื่องดื่มนะครับแล้วมันเป็นวันหยุดด้วยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็มาดูกันนะครับช่วงตี 3:30เนี่ยเราจะมีผู้โดยสารไหมแต่ยังไม่ได้สักเที่ยวนะครับผมเลยร้านเหล้ามาข้างหลังเมื่อกี้นี่ก็ เงียบนะครับ ยังไม่ออกมาแต่คนเยอะ เพราะว่าผับเนี่ยเขาเปิดตี 4ปิดตี 4หรือเปล่าท่านนะครับ แต่ก็แล้วแต่จังหวะนะ บางทีผมออกมาตี 5ยังคนยังเหลืออยู่ก็มี อันนี้มาจังหวะเราไม่ดีนะครับ ก็รอมาดักงานเมื่อกี้นี่ขึ้น60 บาทไม่เอานะครับ ทุกวันนี้เนี่ยถ้าไม่100 120เนี่ย ไม่จิ้มนะครับ แล้วมันมีอย่างนึงที่ผมเคยพูดนะ ก็คือ eco นะครับ eco นี่ก็คือประหยัดหรือเปล่าสำหรับผู้โดยสารนะ ขาดทุนทุกครั้งเลยรับผู้โดยสารเนี่ย ขาดทุนเพราะว่า กดมิเตอร์ไปกับราคาเหมาเนี่ยสมมติมิเตอร์มัน181 บาท ราคาเหมามันอยู่ประมาณ171 บาท ขาดอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วไปโดนหักทั้งศูนย์หักเนี่ยหัก 20 บาทเต็มแทนที่จะหักเรา 10 บาทนะครับไปหักเรา 20 บาทเต็มนะครับเนี่ยเราขาดตรงนี้ด้วย ขาดค่าเครดิตเราด้วย แล้วก็ขาดค่ามิเตอร์เราด้วยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าไม่ไกลจริงๆไม่เอานะของ eco นะ แต่ถ้าของแท็กซี่นี่โอเค มันราคายุติธรรมอยู่แล้วติดมันก็ขึ้นไปตามมิเตอร์ แล้วก็บวกผู้โดยสารปกติ 20 บาท และศูนย์หักเรา 10 บาทนะครับ เราจะไม่ขาดทุนไม่เสียความรู้สึกนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่อยากไกลๆอยากรับ โอ้คิดว่ามันโอเคละ300 400 eco นี่ลดไปสัก10 20 บาทก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่นะครับ บางทีผมก็รับเหมือนกันเพราะว่าถ้าไกลๆนะ อ่ะ เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆไปรับผู้โดยสารนะครับ เพราะว่า เห็นถามเข้ามาหลายคนแล้วโอ้พี่ลืมคลิปรับส่งผู้โดยสารแล้วเหรอแต่ก่อนมันใช่นะครับ ทุกวันนี้มันนี่แหละที่ผมไม่อยาก เอารับส่งผู้โดยสารแบบนี้แหละอ้าววันนี้ก็ถือว่าขัดใจ FC ไม่ได้นะครับ เพราะ FC คือผู้ให้นะครับ ฉะนั้นแล้วก็จะ ถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับ เอาบทสรุปมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับ อ่ะหลายท่านว่าทำคอนเทนต์ เป็นคอนเทนต์สร้าง คือส่วนมากนะ ผมพูดตรงๆเลย 99%เลยแหละนะครับ ที่แท็กซี่ไทยทำคลิปแท็กซี่เนี่ย เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะครับ ไม่ได้สร้างขึ้นมานะท่านนะ เพราะว่า ผมทำไปแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่ได้ให้เงินผมหรอกนะครับ ผมจะโกหกท่านเพื่ออะไร เพราะผมสร้างขึ้นมาเพื่อคนอยากขับแท็กซี่ เพื่อผู้โดยสารที่นั่งแท็กซี่ เพื่อผู้โดยสารที่ยังไม่รู้ต่างๆ ที่ผมทำคลิปขึ้นมานะท่านนะสำหรับท่านที่คอมเมนต์เข้ามา ในแนวแง่ลบนะครับ เพราะว่า แท็กซี่ไทยไม่มีเจตนาที่จะไปโกหกพี่ๆน้องๆอะไรต่างๆ ทั้งนั้นนะครับ ไม่จำเป็นเลยนะครับ มันไม่ได้เงินอะไรต่างๆเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วเราเอาความจริงมาพูดกันดีกว่านะครับ ว่า เราหาเงินได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าก็มีหลายคนก็มาสอบถามเหมือนกันนะครับ ว่าขับรถแบบพี่ต้องนี่โอ้น่าจะได้เงินเยอะนะครับโอ้ ถ้าเป็นเวลากี่ชั่วโมงชั่วโมงเนี่ยท่านก็เอา rate ผมไปวัดนะครับ ผมนี่บางทีก็ตี 5นะถ้า rate จริง ๆ แต่ทุกวันนี้นอนไวนะครับ 3 ทุ่มนอนหลับแล้วนะครับ 3 ทุ่มตี 3ตี 4ตื่นแล้วนะครับเข้าบ้านก็ประมาณ <laughs> บางครั้งก็ไปถึงเที่ยงเลยซ้ำไป <laughs> 11 โมงนะครับเอาวันนี้เอาสัก 10 โมงครึ่ง10ไม่เกิน 11 โมงอะเอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวออกไปนี่แหละแล้ว เนี่ยขึ้น2ครั้งแล้ว61 บาทเนี่ยก็แสดงว่าไม่มีคนรับนะครับ มันจะสับสนหน่อยนะท่านนะท่านที่รับงาน line man แอปใหม่เนี่ยมัน จะหลายช็อตหลายยุ่งยากมากนะครับเพราะว่ามันจะมีอีโก้เข้ามาแทรกแล้วก็ หน้าแปลนหน้าจองานเนี่ยข้อมูลมันจะเยอะกว่าอันเก่านะครับหลายๆอย่างนะครับ โทรศัพท์สรุปแล้วไม่ได้ซื้อนะครับไปเปลี่ยนหน้าจอ 1,000 บาทนะครับ <laughs> ไปซื้อจะไปซื้อแล้วนะครับถามเขาก็บอก1,000นะครับผมก็เลยเอา ก็พอมันใช้ได้ดีมากเครื่องนี้นะครับ10 ปีแล้วนะครับโอเคท่านเดี๋ยวจะหาว่าโม้อีก มาจอดหน้าหมู่บ้านสัมมากรนะครับแถวตลาดพระราม 5นี่แหละ ไม่ขึ้นไฟไม่หมุนนะครับเรามา ไปเดี๋ยวไปข้างหน้าดีกว่าไปดูกัน ผมได้งานนะครับ <laughs> จอดอยู่แถว วงเวียนพระราม 5นะครับดักงานนะครับตอนคุยกับท่านก็ตี 4แล้วนะครับ ห่างผู้โดยสาร3.5 กิโลนะครับผู้โดยสารไปพหลโยธิน เดี๋ยวเปิดดูขอเปิดดูแมปก่อน
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวซ้าย
ข้างหน้าเนี่ยครับ ดักงานนะครับนี่แหละ แถวนี้เนี่ยมีแต่คนเมานี่แหละ3 กิโลนี่3.5 กิโลนะครับ ซ้าย
เลี้ยวซ้ายไปยังถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี 3078 แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี 3078
ก่
ขับต่อไปบนถนนทางหลวงชนบทนนทบุรี
อนที่จะ มาได้รับงานตี 4เนี่ย
3078 อีก 800 เมตร
ผมก็วนไป10 กว่ากิโลแล้วนะท่าน ตี 3:30คุยกับท่านเนี่ยจนถึงตี 4วนอยู่แถวร้านเหล้า ก็ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับงานก่อนหน้านี้ก็ขึ้นอยู่หน้าตัวเองนั่นแหละแต่เราจิ้มไม่ได้เราก็ไม่มีสิทธิ์ก็เห็นอยู่เขาเรียกนะครับแต่ว่าเราจิ้มไม่ทันเขาไม่รู้ใครมือไวกว่าผมนะครับ <laughs> ไปดูผู้โดยสารอยู่ตรงไหนนะครับผมว่าน่าจะเป็นคนเมาร้านเหล้าฝั่งซ้ายนี่แหละ 2-3 กิโลไป ขอโทรก่อนนะครับ ไม่มีบ้านคนนะ โหลครับ
ฮัลโหลค่ะกำลังเดินออกไปค่ะ
อ๋อโอเคครับครับ <laughs> มันเหมือนจริงนะท่านเนี่ย โอ้มาแล้วครับด้านหลังนะครับ <laughs> สวัสดีครับ ผมมองหาอยู่
พี่เบาแอร์หน่อยได้ไหมคะ
เออแย่นี่ก็เบอร์1สุดแล้วนะเนี่ย200มิเตอร์205 บาทนะครับค่าเรียก20ขอต่อ5 บาท ผู้สาวนี่ นะครับเป็นประมาณว่า เด็กชงเหล้านะครับเด็กชงเหล้านะครับขึ้นรถมาก็อีกแนวหนึ่งลงรถไปก็อีกแนวหนึ่งนั่นแหละครับความลับผู้โดยสารเนี่ยผมเคยพูดนะครับ อยู่ในกำมือแท็กซี่หมดนะครับ <laughs> อยู่ในกำมือแท็กซี่หมดนะครับต่อหน้าก็อีกแบบหนึ่งลับหลังก็อีกแบบหนึ่งนะครับขึ้นอยู่ที่ว่าแท็กซี่จะพูดหรือไม่พูดรู้หมด เหมือนเราเรียนรู้ไปทุกวันนั่นแหละนะครับอ่ะเคลียร์หน้าจอนะครับ มิเตอร์205 บาทก็บวก20 บาทได้225 บาทผู้โดยสารขอลด5 บาทนะครับ ผู้สาวนี่มาสร้างกาต่อแต่ค่า drink นี่ตั้งเยอะเลยนะครับ รับอยู่แถวบางไกรในนะครับนั่นแหละแถวบ้านนั่นแหละ เดี๋ยวผมเคลียร์หน้าจอออกก่อนนะครับ205 บาทนะครับ ก็เป็น220 บาทนะครับลด5 บาทมาส่งที่พหลโยธิน61นะครับแถวสะพานใหม่นะท่านนะอ้าวได้แล้วเที่ยวแรก200ไปท่านเดี๋ยวลุยต่อ ครับให้เขาไปรับข้างในหรือว่ายังไง
ไปรับข้างในเปิดมิเตอร์ไปเลย
ได้ครับ
นะเดี๋ยวมันออกทางโน้นได้
ได้ครับไปเดี๋ยวผมตามไปครับกลับรถเลย ลุงแกปั่นจักรยานมานะครับ ไปใกล้ๆนี่แหละโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับแกปั่นจักรยานมาเรียกนะครับ ให้กดมิเตอร์เข้าไปรับในซอยว่างั้นนะครับโอ้ ตามมอเตอร์ไซค์ยังพอไหวนะต้องตามจักรยานนะครับ <laughs> เอา แกก็คงออกกำลังกายไปด้วยดูทรงการแต่งตัวของแกนะครับ แต่เราก็ต้องคลานนะตามแกไปนะครับไปไม่ไกลนะครับโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับเอาถ้าได้เที่ยวนี้นี่ก็ได้เนื้อโลนึงหรอพอดีเนี่ย <laughs> 200 กว่าบาทได้กับแก้มแล้วนะครับ เหลือค่าเหล้าค่าโซดาค่าแก๊สเอาเหลืออีกเวลายาวไกล10 โมงนู่นเนี่ย โดยสารลงแล้วนะครับ โรงพยาบาล มงกุฎวัฒนะได้71 บาทนะครับ
คุยตั้งนานไม่รู้จักเรา
ครับ
วชิระครับ
สะพานสังฮีนะท่าน เป็นช่วง วันหยุดนะครับมันก็จะออกสไตล์ชิวๆนิดนึงนะครับรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับคุยกับท่านเวลานี้ก็อีก10 นาที6 โมงเช้านะครับ มันหนาวหน้าหนาวเนี่ยมันจะมืด มันจะสว่างช้าว่างั้นเถอะแต่ช่วงกลางค่ำนะ5 โมงเย็นเนี่ยมืดแล้วนะครับแต่นี่จะ6 โมงก็ยังมืดอยู่นะครับโอ้ยขับรถหาผู้โดยสารเด้บ่ได้ขับรถหาขาขาวเด้เพราะสิเนี่ยบ่เห็นเจ้านี่บ้า ผู้สาวร้านเหล้าอีกแล้วนะครับ
นี่ค่ะไปเชิญ87ไหมคะ
จะอะไรนะครับจะ
87
ครับครับ
โอเคค่ะ
อ้าวงานนี้รับพระครับรับพระ เจอพระเจอพระพระไปไหนเนาะ
ไปดอนเมืองอะโยมเดี๋ยวเข้าไปเอาของหน่อย
ข้างในเหรอครับ
เนี่ยในวัดเนี่ย
ไปดอนเมืองเนาะ
ดอนเมืองครับ
อยู่ดอนเมืองนะครับส่งผู้โดยสารนะครับส่งพระเสร็จนะครับได้190 บาทพระให้มา200นะครับ ผมก็ลงมา เข้าห้องน้ำจอดล้างหน้าล้างตาก่อนนะครับ ที่เนี่ยซ้ายมือเนี่ยถ้ามาส่งผู้โดยสารก็มาเข้าตรงนี้นะครับได้นะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยจะเป็นแท็กซี่สนามบินนะครับที่เขา มาจอดรอ รับผู้โดยสารนะครับผม โอ้บางคันนี่จอดเป็น 3-4 ชั่วโมงเลยนะท่านเนี่ยแบบนี้เช้าๆเนี่ยผมก็นะครับถนัดใครถนัดมันนะครับ ให้ผมไปจอดนี่โอ้ยผมไปจอดไม่ได้หรอกนะครับต่อคิวเนี่ยถ้าเป็นช่วงสายๆยิ่งแดดร้อนๆนี่ไม่มีร่มให้ก็ <laughs> ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับเอาเราไปนี่ดีกว่านะครับ หันหน้าขาเข้านะครับเข้าแล้วนะครับนู่นแหละผมก็จะไปจอดที่เดิมนั่นแหละตรง วิภาวดี60ตรงที่ลุงเมื่อเช้าอ่ะปั่นจักรยานมาเรียกผมไปโรงพยาบาลนั่นแหละตรงนั้นแหละจุดจอดผม <laughs> กดได้งานนะครับ <laughs> ไปจอดอยู่แถววิภาวดี60ไม่มีงานนะครับ วิ่งออกมาตรงทางรถไฟนี่แหละตรงนี้แหละข้ามทางรถไฟมาข้างหลังเนี่ย งานขึ้นอยู่กำแพงเพชร6น่าจะเป็นโกสุมรวมใจนะท่านนะ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ไม่ได้ ตรงป้อมตำรวจเนี่ยเราต้องตรงไปกับรถตรงหน้า TOT แล้วไปเข้าตรงแจ้งวัฒนะซอย10นะครับ ห่างผู้โดยสาร3กิโลระยะทางเนี่ย3กิโลไปรับเขาเราติดไฟแดงอยู่นี่50วินะครับภาวนาก็อย่ากดยกเลิกงานค่อยเด้อนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผู้โดยสารไปไหนนะครับ
300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไอ้กิ่งกำแพงเพชรเมื่อกี้เราเลี้ยวมามันก็ถ้ามันเลี้ยวขวาได้มันไม่ไกลนะท่าน คอนโด ปาร์ควิว วิภาวดีอ๋อคอนโดปาร์ควิวหลักสี่เนาะ คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าอ๋อเดี๋ยวไป ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวถามดูก่อน ใช่ line man ใช่ไหมครับ
ค่ะวัดสะเกตอะค่ะ
ผมโทรมาพี่โทรมาพี่ได้ยินผมไหม
ได้ยินแต่ว่าพูดไปแล้วก็ทางนู้นก็ไม่ได้ยินก็เลยเลิกโทร
<laughs> ผมก็โทรกลับมาพี่อยู่พี่ก็ไม่รับรับอยู่แต่ไม่ได้ยินใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอาเจ้ากัน ส่งผู้โดยสารลงแล้วนะครับทางซ้ายมือนะครับผู้โดยสารตัดบิลนะครับนี่แหละตัดบิลเนี่ยเราไม่ต้องไปเก็บเงินสดนะท่านนะ ตัดบิลเนี่ยก็คือเขาจะผูกมัดเครดิตกับ line man นะครับ เงินเนี่ยก็จะเข้า line man นะครับ แล้วเราจะเอากับ line man ยังไงก็คือเราต้องผูกไว้กับ line man นั่นแหละแล้วค่อยถอนได้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงนี้ไม่ต้องไปเก็บเงินผู้โดยสารนะครับ ก็คือตัดบิลนะครับ เที่ยวเมื่อกี้นะครับรวมค่าเรียก235 บาทนะครับจาก215 บาทค่าเรียก20 บาทนะครับ <laughs> เนี่ยสองเที่ยวสนามบินดอนเมืองต่อจากนี่ก็200 400 435แล้วเห็นไหมขนาดขับเล่นๆเนี่ยได้ผมว่าได้น่าจะได้เกือบพันแล้วมั้งเนี่ยนะครับอันนี้อยู่ราชดำเนินนะท่านนะ ออกราชดำเนินข้ามปิ่นเกล้า ข้ามปิ่นเกล้า ไปหาข้าวกินก่อนนะครับไปหาข้าวกินแถวสายใต้เก่านะครับแถวนั้นนะครับ เนี่ยราชดำเนินเนี่ยเขาเรียก หลายท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอนุสาวรีย์เหมือนกันแต่คนละชื่อนะครับ อันนี้เขาเรียกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับถนนราชดำเนินนะครับที่เขา ประท้วงกันเยอะๆนั่นแหละมีอะไรก็ตรงนี้แหละครับ ประชาธิปไตยประชาธิปไตยก็ตรงนี้แหละครับอนุสาวรีย์นี่แหละราชดำเนินนะครับแถวๆนี่แหละนะครับ มาท่านกินข้าวนะครับ คุยกับท่านนี่ก็อยู่สายใต้เก่านะครับ8 โมงพอดีนะครับ8 โมงพอดีนะครับ ได้เงินประมาณ 1,000 บาทแล้วแหละนะครับไล่ๆดูนะครับ จะเป็นลาบหมู คั่วแห้งปลาทูแล้วก็ ไข่เจียวนะครับผมจะกินในแนวนี้นะครับเพราะว่าผมอยู่ในคือข้าวราดแกงเนี่ย บางทีเราก็เลือกไม่ได้หรอกเพราะว่าส่วนมากเนี่ยเกือบ 90% มันจะเป็นพวกผัดใช่ไหมล่ะผัดมันก็ต้องมีมันเพราะว่าผมเนี่ย ไม่สันทัดกับพวกมันแล้วก็ไม่กินน้ำตาลนะครับเพราะว่าเรามาสายลีนอยู่แล้วนะครับในด้านสุขภาพนะครับก็ตามที่เห็นนั่นแหละบางทีออกกำลังกายนะครับเราก็เลือกกินได้นะครับอย่างไข่เจียวนี่ก็โอเคพอได้มันแห้งๆอยู่นะครับจะกินพวกแห้งอย่างนี้นะครับ3 อย่างนะครับสายใต้เก่าเนี่ยเป็นข้าวราดแกงเนี่ย55 บาทผมถือว่าไม่แพงนะครับถ้าบางที่เข้าไปในตัวเมืองนี่ก็โอ้ก็ 70-80 นะครับถือว่าแพงนะครับนี่ก็คืออิ่มหนึ่งเลยนะก็ประมาณ รวมๆแล้วนี่ก็ประมาณ700 กรัมนะอาหารรวมอาหารรวมข้าวด้วยเนี่ยนะครับคาบเช้านะครับ คาบต่อไปก็คือจะเป็นแอลกอฮอล์นะครับ <laughs> ขออนุญาตกินข้าวนะท่านนะเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ว่าไปยังไงต่อนะครับหันหน้าออกนะครับอันนี้ก็8 โมงแล้วในเงิน1,000ก็ถือว่าแจ๋วนะครับ กดรับงานอีกแล้วนะครับออกมาอยู่แถวกาญจนาแล้วตั้งแต่กินข้าวนะครับ งานนี้จะเอางานสุดท้ายนะครับ9 โมงกว่าแล้วงานนี้ดูแล้ว300 กว่าบาท
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนหมายเลข 3902
ไป ก็คือหลังจากกินข้าวก็วิ่งเข้าบางกรวยเข้าบางกรวยก็มาตลาดเจ้าพระยานั่นแหละท่านบางสีเมือง ไม่มีผู้โดยสารเรียกนะครับ ก็ยิงออกมาถนนกาญจนานะครับ ถนนกาญจนา
อีก 400 เมตร ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปเทศบาลตำบลบ้านบางม่วงซอยวัดพระเงินตำบลบางม่วงบางพลัด
ตั ดออกมาถนนกาญจนามาแถวบางม่วง
1
ก็มาดักผู้โดยสารแถวนี่แหละนะครับกาญจนาเนี่ยแหละ ก็มีงานเข้าต้องกลับรถนะครับ แต่ผมไม่ได้อ่านนะว่า ผู้โดยสารไปไหนรู้แต่ว่าเห็นราคาประมาณ300กว่าบาทนะครับเอาเที่ยวนี้ก็คือเอาแล้วก็
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปเทศบาลตำบลบ้านบางม่วง
หักหัวเข้าบ้านเลยนะครับ แต่รู้ว่าเข้าไปข้างน่าจะเข้าไปข้างในนั่นแหละนะท่านนะถ้าข้างนอกเนี่ยโอ้เป็น300กว่าบาทมันก็ต้องไปตก
อีก 600 เมตรตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข 3901
นะมาดูกันดีกว่าว่าผู้โดยสารไปไหนนะครับ
บ้านบางใหญ่การ์เด้น
ไหนเนาะหมู่บ้านบางใหญ่การ์เด้นเนี่ย อ๋อข้างหน้าเนี่ยท่าน นี่นะตรงรถคันขาวเลี้ยว เจอแล้วเจอแล้ว ว่าอยู่ทำไมมันพลาดพลาดเพราะโมนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะท่านว่าผู้โดยสารไปไหนให้ผมเคลียร์หน้าจอก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่กดรับผู้โดยสารในแผนที่มันจะไม่ปรับให้เราใหม่นะมันจะไป ปรับมารับผู้โดยสารนะไม่ได้ไป ปรับรับผู้โดยสารปลายทางนะ นี่แหละ ผมดูเมื่อกี้ผู้โดยสารจ่ายตัดบัตรอีกแล้วนะครับตัดบัตรก็คือเงินเข้า line man ถึงจะถอนจาก line man มาเข้า บัญชีเราได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อน ไปนาคนิวาสลาดพร้าวนะท่านนะลาดพร้าวดูแล้ว สวัสดีครับ นาคนิวาสลาดพร้าวนะครับ ครับครับ
มาส่งคนหรือเปล่าคะ
ครับมาส่งคน
พอดีเลย
พี่ไปไหนครับ
ไปเซ็นทรัลอีวิวอ่ะ
ได้ได้
ใกล้ๆไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวผมหลบเขาก่อน
อะไรนะ
หลบเขาก่อน เซ็นทรัล อะไรนะเมื่อกี้นี่ <laughs> มันมีหลายเซ็นทรัลเซ็นทรัลอะไรตรงเลียบด่วนพูดเมื่อกี้นี่ลืมอีกแล้วโอ้ยกูก็เนาะ เซ็นทรัลยินดิว <laughs> ได้อีก60 บาทนะครับ เอามา เอาท่านผมยังไม่ได้เคลียร์หน้าจอออกนะครับพอดีผู้โดยสาร เรียกมาแล้วก็เราจะคุยกันเมื่อกี้นี่ก็เอาเงินก่อนนะครับ เรามาเคลียร์ค่าผู้โดยสารเมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้ที่รับ line man นะครับคนลงเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับคนลงเมื่อกี้ก็คือโบกมาเซ็นทรัล นะครับ อีโก้นะครับผู้โดยสารใช้อีโก้นะครับ เราจะได้เงินกับผู้โดยสารนี่เท่าไหร่นะครับเราจะได้เงินกับผู้โดยสารนี่เท่าไหร่นะครับ เราได้เงินกับผู้โดยสารเนี่ย275 บาทนะครับ275 บาท ผมมาดูแล้วเนี่ยคำนวณระยะทางแล้วเนี่ย มันก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้แหละ นะครับในเกณฑ์นี้แหละนะครับถือว่าไม่ขาดทุนนะครับระยะทางก็20 กว่ากิโลนะครับแต่ว่า อีโก้ ฟังชัดๆนะท่านอีโก้คือราคาเหมาไม่ได้กดมิเตอร์นะท่านนะ ท่านฟังดีๆนะครับ ศูนย์จะหักเราไป20 บาทแต่ว่าถ้าเป็นราคา ของแท็กซี่มิเตอร์เนี่ย ทาง line man เนี่ยเขาจะหักเราแค่10 บาทนะครับก็คือหักจากเครดิตเรานี่10 บาท แต่ถ้า eco เหมาเนี่ยเขาจะหักเครดิตเรานี่20 บาทเต็มเลยนะครับเราไม่ได้อะไรเลยนะครับนี่คือราคาเหมานะท่านนะมันจะแตกต่างกันอย่างเช่นถ้าสมมุติท่านรับจากตรงนู้นบางม่วงมาอย่างผมใช่ไหมตรงกาญจนาบางม่วง มาส่งที่นาคนิวาสอย่างเงี้ย ประมาณเงินมามัน200เอาตีไป300เอ้ย275 บาท275 บาทรวมแล้วทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมดกับค่า อะไรล่ะ ค่าเรียก20 บาทรวมหมดแล้วนะครับทางศูนย์นี่ก็จะหักเราอีกอัตโนมัติเราก็เหลือแค่อยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับ ฉะนั้นแล้ว ท่านกดรับงานเนี่ยท่านดูวันเวลาด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นวันทำงานอย่างเงี้ย ผมว่ามันไม่คุ้มนะท่านนะผมว่ามันไม่คุ้มแต่ถ้าเป็นวันหยุดอย่างที่ผมทำคลิปวันเนี้ยมันเป็นวันธรรมดาเนี่ย มันก็พอได้มันก็ได้นะครับ เราก็จะไปขาด นะครับขาดถ้าขาดก็ขาดไม่เกิน20 บาทหรอกผมดูแล้วระยะทางกับ เนี่ยนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาเหมาเนี่ยผู้โดยสารก็จะบอกเราเลยว่า แล้วแต่ท่านจะไปนะครับเพราะว่าฉันจะจ่ายท่านในราคานี้นะครับในราคานี้275 บาทนะครับ ระยะทาง27 กิโลก็ไล่เลี่ย นะ20 กิโลก็200อ่ะ75 บาทก็ 5-6 กิโลเนี่ยในเกณฑ์นี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยท่านจะรับ งานในแนวเหมาเนี่ยของอีโคเนี่ยท่านดูวันเวลาถ้าจันทร์ถึงศุกร์ผมบอกเลยว่าไม่คุ้มรถมันติดนะครับขาดแน่นอนละ40-50นะครับแล้วก็ศูนย์นี่หัก20 บาทเต็มด้วยนะครับ เนาะเอาอย่างนี้แล้วกันท่าน มัน 10:30 แล้วเรามาท้ายคลิปเลยแล้วก็ผมจะหันหัวออกไปเกษตรนวมินทร์แล้วก็ยิงขวายาว เข้าบ้านแล้วนะครับเพราะว่าเราคุยกัน 10:30 นะครับ เรามาดูเงินกันนะครับนะผมจะออกจากตรงนี้นะครับออกจากหน้าจอตรงนี้นะครับออกจาก line man ก่อนนะครับ เฉพาะงาน line man นะท่านนะ ได้715 บาทนะครับมันก็จะมีค่า715 บาทเนี่ยยังไม่บวกค่าเรียกนะขาละ10 บาทก็จะประมาณ ได้ประมาณ750 บาทนะท่านนะได้750 บาทผมรับงานนี่อยู่3งานนะครับ ก็มีแต่งานละ200กว่านะครับงานละ200กว่านะครับผมจิ้มรับงาน3งานเมื่อเช้า200กว่า230 200อันนี้หนักสุด275นะครับ3งานนะครับถ้า มาไล่เงินแล้วนะครับมาไล่เงินทีนี้เอารถมา 3:30 เมื่อเช้าเนาะคุยกันเมื่อเช้า จบเลย 10:30 เนี่ยกี่ชั่วโมงล่ะ3 4เอาไล่ไปตี 4ไล่ไปตี 4อันนี้4 4 5 6 7 8 9 10 6 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงนะครับ ผมได้เงินประมาณ 1,600 บาทนะครับในเกณฑ์นี้ไม่เกิน 1,600 บาทนะครับรวมทั้งค่ากับข้าวเรากินข้าวด้วยเมื่อเช้าเนี่ยนะครับก็55 บาทน้ำเปล่า10 บาทนะครับในเกณฑ์นี้แหละ ท่านที่ขับรถนะครับท่านก็คำนวณเอานะครับผมขับรถเวลาเนี้ย ผมบอกว่าผมจะมาหาค่าเหล้าใช่ไหมมาหาค่าเครื่องดื่มนะครับค่าเครื่องดื่มนี่ก็มีละ300เหล้า เนื้ออีกกิโลนึงก็250เติมแก๊สวิ่งไป200กิโล200กิโลได้เงิน 1,600 บาทถือว่าโอเคนะครับถือว่าผ่าน ก็เติมแก๊สก็ตีไปเลยนะครับ300 บาทนะครับตีไปเลย300 บาท300กว่าบาท350 บาทเพราะว่าถ้ารถติดเนี่ยมันกิโลละ2 บาทถ้ารถไม่ติดก็ถ้าวิ่ง200ก็เติมไป350 บาทเท่าไหร่แล้วล่ะ350เนื้อ250 500 600 500 600ค่าเหล้าอีก300โซดาอีก350ก็1,000นะครับ1,000เหลือ500ก็จะเป็นค่าเช่าพอดีเนี่ยเห็นไหมท่านขนาดวันหยุดนะเนี่ยขนาดวันหยุดนี่แหละสไตล์ของแท็กซี่ไทยนะครับก็คือถ้าผมจะหยุด ผมจะตื่นแต่เช้าเลี้ยวไปหาค่าเครื่องดื่มต่างๆนะครับไปหาค่าเครื่องดื่มต่างๆ สายมาแล้วก็ค่อยไปดื่ม ถ้าสมมติท่านบอกว่าท่านหยุดวันนี้ ท่านจะกิน พอท่านจะกินแล้วเนี่ยท่านก็ต้องเอาเงินเมื่อวานใช่ไหม มากินวันนี้สรุปแล้วท่านก็หยุด2 วันถูกต้องไหมท่านถูกต้องนะ2 วัน คลิปนี้เนี่ยผมมองแล้วว่ามันละเอียดมากนะครับละเอียดแม้กระทั่งกินข้าวบนรถนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปมาเนี่ยไม่ได้ทำคลิปละเอียดแบบนี้นานแล้วนะครับก็ท่านที่ฟังก็ทนฟังหน่อยนะท่านนะเพราะว่าบางท่านก็อยากฟังจริงๆอยากเห็นบรรยากาศ รับจริงๆเพราะว่าบางท่านก็โอ้ยท่านพูดยังไงก็ได้ไม่ใช่นะครับคลิปนี้แหละครับตามหลักฐานเลยนะครับท่านผมรับงานเนี่ยทุกงานแล้วท่านไปคำนวณดูว่าผมได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ยผมมาเฉลี่ยออกให้ท่านดูแล้วนะครับเงินค่าเหล้านะครับต่อหลังจากนี้ไปนะครับก็จะไปซื้อของซื้อเนื้อแล้วก็ซื้อเหล้าแล้วก็ ไปซื้อ ต่างๆนะครับเข้าบ้าน แต่ถ้าระหว่างผมเปิดไฟว่างวิ่งกลับบ้านเนี่ย ก็ออกเกษตรนวมินทร์เนี่ยออกแครายข้ามพระราม 5ไปตลาดพระราม 5เนี่ย ถ้ามีผู้โดยสารเรียกผมก็จะ เปิดคลิป รับผู้โดยสารให้ท่านได้ดูว่าเขาไปไหนนะครับไปไหนต่อนะครับแต่ต้องรับแน่นอนนะครับแต่ถ้าว่าหันหัวออกไปทางบ้านเราเฉยๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ยาวหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็ ละเอียดมากนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับแท็กซี่ไทยก็คงจะได้จบไว้แค่นี้อย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อเช้าไม่เกิน 11 โมงนะครับก็คือตอนนี้ก็คือ 10:27 นาทีนะครับพอดีเป๊ะเลยเที่ยวสุดท้ายรับจากโน่นแหละ บางแม่นางนะครับกาญจนาภิเษกมาส่งที่ นาคนิวาส40แล้วก็รับจากตรงนั้นเลยนะครับ มาส่งที่เซ็นทรัล อีกแล้วลืมอีกแล้ว <laughs> เซ็นทรัลอีสต์วิวเลียบด่วนนะครับ ก็ขานี้ก็ได้ประมาณ300กว่าบาทนะครับ350 บาทนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้แท็กซี่ไทยก็คงเอาไว้แค่นี้ทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้แท็กซี่ไทยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแท็กซี่ไทยในแนวรับส่งผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารก็แล้วแต่นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านจงโชคดี สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ